สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมค้าขายชาแนลเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูบรรยากาศริมทางนะฮะ ผลไม้ริมทางเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณ 9 โมง 9 โมงนะครับ นี่ อยู่เส้นอุดรออกหนองคายนะครับ บรรยากาศติดถนนนะครับ หน้าร้านก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีโต๊ะหน่อยนึง บางให้ลูกค้าเลือก มีร่มนะครับผม แล้วก็ข้างในก็จะเป็นมังคุด ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ